นี่ฮะเพื่อนๆเกาเหลาเกาเหลา นี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อสามชั้นหรือเปล่าลูกชิ้น เอ็นลูกหนึ่ง เนื้อลูกหนึ่ง แล้วนี่ก็เป็นเอ็น เอ็น <laughs> นี่ฮะโอ้โหน่าทานนะ อันนี้แหละ signature ของทางร้านครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว
เออ
พี่โดโด้ สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
ใส่แมสไว้ก่อนนะ เราเข้ามาที่ซอยบางพรมฮะ มาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เราเคยมาหนหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
ร้านพรพบ ร้านพรพบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดมากดังไม่ดังคือตอนนี้ ผมสั่งไว้ก่อนแต่ผมยังไม่มีเก้าอี้นั่งฮะ รอโต๊ะว่างรอโต๊ะว่างสั่งให้ดูข้างในร้านเขานิดนึง ร้านเขาอยู่นี่ฮะแถวแถวปากซอย บางพรม48นะฮะ แถวนี้ย่านบางเชือกหนังตลิ่งชันเนาะ ร้านเขาอยู่ในปั๊มปตท.เก่าปั๊มร้างรถจอดเยอะเลย วันนี้มาไกลก็เลยเอาคุณแตงหวานมากันสองคนฮะ เขียนสั่งไปแล้ว เดี๋ยวรอให้ มีโต๊ะว่าง ช่วงนี้กทม.ค่าฝุ่น PM เยอะฮะก็เลยใส่แมสกัน ให้นานๆหน่อยไม่จำเป็นไม่ถอด ก็ FC อยู่กทม.ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เกตอีกทีเขาอยู่ วัดเทพพลอ่ะเนี้ยวัดเทพพล ย่านบางพรม นี่ คราวก่อนผมมาแต่เช้าผมกลัว โต๊ะไม่ว่างครั้งนี้ก็มาเที่ยงพอดีนะโต๊ะไม่ว่างจริงๆฮะ มาดูเขาทำก๋วยเตี๋ยว มีเมนูเกาเหลา
รบกวนจดทางด้านหน้าด้วยนะครับ
นี่ครับพี่ <laughs> ทุกคนมาก็ต้องสั่งเมนูไว้ก่อน รอ
ระวังด้วยไม้ครับระวัง
โต๊ะว่าง
เดี๋ยวไม้เมื่อกี้ ตรงนี้ก็ได้ครับร่มๆไม่ร้อนครับ
ยืนตรงเนี้ยหอมน้ำซุปมากเลยเนี่ยหม้อน้ำซุป หอมฟุ้งเลย หยุดวันไหนฮะเนี่ย
หยุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับเสาร์อาทิตย์จันทร์เช่นอาทิตย์หน้าพวกเราจะหยุดครับเสาร์อาทิตย์เอ้ยอาทิตย์นี้ครับเสาร์อาทิตย์จันทร์
หยุดสัปดาห์ เสาร์อาทิตย์จันทร์สุดท้ายของเดือน
ใช่ครับสัปดาห์กลางเดือนใช่ครับ
มาทานได้ตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
9:30ครับ 9:30ถึงช่วงนี้ก็ไม่ เกินบ่าย 3ครับ
9:30เนาะ ไม่เกินบ่าย 3ก็น่าจะหมดแล้วล่ะนะ
ใช่ครับ
อืม อืม คือที่เนี่ยยอมรับว่าเนื้อเขาเด็ดจริงๆ นี่ผมยืนรอคิวนะก็เลยมาดูเรียกน้ำย่อย นี่ฮะ ดูเขาหั่นเนื้อเพลินๆ นี่ ก๋วยเตี๋ยว อืม น้ำซุปหอมมากเลย ยังไม่ได้กินก็มายืนแอบดมกลิ่นเขาไปก่อน
ขอบคุณครับ
คราวที่แล้วผมมากินอะไรนะเมนูที่เป็นข้าวเนาะ
ข้าวแห้งใช่ไหมครับ
ข้าวหน้าเนื้อหรือเปล่าฮะเรียก
ใช่ครับข้าวแห้งใช่
ข้าวหน้าเนื้อ เพื่อนๆต้องลองมาชิมนะเด็ดมาก ข้าวแห้ง
ข้าวแห้ง
ข้าวแห้งข้าวแห้งเนื้อ น่าทาน อันนี้ใช่ไหมเมนูข้าวใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่
นี่ไงที่ผมทานที่ผมเคยบอกข้าวแห้งเนื้อ จะปรุงทีละถ้วยทีละชามฮะ เคยทานไปแล้ววันนี้เลยจะมากินเกาเหลา อืม อืม หอมแน่นอนเพราะว่า น้ำราดเนี่ยเขาจะมีน้ำซุป ผสมไปหน่อย อืม
แล้วก็ชิ้นเปื่อยโต๊ะหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ของพี่เขาขายเลยครับลูกชิ้นลวก โอเคครับขอลูกชิ้นลวก
อืม เรียกว่า QC กันทุกถ้วย อืม <laughs> นี่ฮะโอ้โหน่าทานนะ อันนี้แหละ signature ของทางร้านครับ
ใช่ครับ
อืม
ต่อครับชิ้นเปื่อย ครับ
ต่อครับ หลังจากรอประมาณ 10 นาทีเราก็ได้โต๊ะเรียบร้อยแล้วครับ เข้าคิว ถ้ามาช่วงเที่ยงก็จะประมาณนี้ครับ
อืมอืม
แต่มาคราวก่อนผมมาแต่เช้าเลย เรียกว่าเขาเปิดร้านใหม่ๆ เพราะว่า มี
อืม
หลายท่านที่เคยมาทานบอกว่า ถ้ามาช่วงเที่ยงก็รอหน่อยเนาะ ใช่ไหมจะถ้าช่วงเที่ยงก็รอคิวแบบนี้เนาะเป็นอย่างนี้ทุกวันเนาะ
นี่นะ
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
อย่างนี้ทุกวัน
อืม
แต่ตอนเช้าๆสัก9 โมงกว่าๆก็ว่างอยู่
เปิด 9:30
เปิด 9:30 9 โมงกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวมาชิมกันครับ อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ล่ะ
นะ
แต่ว่า ก็ประมาณนี้
นะ
มีน้ำอะไรบ้างครับ
ครบ
มีครบ
ครบ
โค้ก
ของ
มีซีโร่ไหม
จัน
ไม่มีค่ะมีแค่ของ
จะเพิ่มมาดิงัว
เอาขวดเล็กนะขวดเล็ก
จันจะเพิ่มมาดิงัวหน้า จันจะเพิ่มมา
เราหิวน้ำตั้งแต่ ออกมาแล้วครับ ใครยังมาไม่ถูกที่บอกก็ ปักหมุดก็ได้ครับเขามีชื่อร้านพรพบพรพบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พรพบ ผมสั่งเกาเหลาผมจะ
เกาเหลา
ทานเนื้อให้สะใจเดี๋ยวเรา ปรุงไว้เลยปรุงไว้เลย เขามีถ้วยมาให้อย่างนี้
อืม พรุ่งนี้ใส่เสื้อพรุ่งนี้ใส่เสื้อ
พี่ครับ
พรุ่งนี้ใส่เสื้อ
น้องครับ
อืมอืม
ขอน้ำตาล <laughs> ขอน้ำตาลหน่อยจ้า
อืมอืม อืม
น้ำส้ม
อืม
น้ำส้มก็หมดพอดี
อืม
ร้านขายดีก็อย่างนี้
อืม
แล้วเนี่ย ของเด็กเขานะ
อืม อืม
ขอโทษทีหมดพอดีเหมือนกัน
เออ ไปดูไปดูเรือไปดูเรือไฟเรือไฟ
สูตรน้ำจิ้มผมมา อย่างนี้เลย เดี๋ยวน้ำส้มไม่พอใส่ก๋วยเตี๋ยว
ไปดูเรือไฟเรือ ดูดอก ไฟ
เพื่อความหอม
ขาดไป
ละมุน
มาก
กินเนื้อให้มันได้อรรถรส นี่สู
ขาดขาดไปขาด
ตรน้ำจิ้ม
ขาด
วันนี้จะกิน เนื้อเป็นเกาเหลาอย่างเดียว ขอบคุณครับ
ขาดไปขาดขาด
โอเคน่ารัก สะอาดสะอ้านครับ ที่จอดรถเขากว้างขวางฮะเพื่อนๆ ก็ปั๊มน้ำมันแหละ เลี้ยวเข้ามา แล้วแถมเนี่ย จะมีร้านหวานละมุนกาแฟ หรือเปล่ามีขนม มาเปิดด้วย ใกล้ๆด้วย ก็เพื่อนๆมาก็รอนิดนึงนะอยากทานของอร่อย หรือไม่ก็เลือกมาตอนช่วงเวลา เขาเปิดร้านใหม่ๆคนจะไม่เยอะถ้ามาแบบผมครั้งที่สองนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้ คลิปเนี้ยพอเขายุ่งๆเนี่ยก็เลยไม่ไปถามไม่ไปคุยอะไรกับเขามากเพราะว่า จะถามว่ามีเมนูอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เกรงใจเขายุ่งๆอยู่มาแล้ว
เอาแล้ว
ของพี่โดโด้นี่ เส้นหมี่
อืม
เส้นหมี่ นี่ครับ
อืม
มาเดี๋ยวพ่อปรุงให้ เดี๋ยวพ่อชิม นิดนึง นี่เอ็น เปื่อย แล้วก็ชิ้นฮะ พ่อชิมให้นิดนึง น้ำซุปนี่คือแบบ สไตล์เป็นแบบเนื้อตุ๋นนะเพื่อนๆมันเป็นเนื้อตุ๋นนะเป็นตุ๋นแบบ
เนื้อตุ๋น อืม
ตุ๋นแบบเขาตุ๋นแบบเรียกว่าข้ามวันข้ามคืนนะน่าจะอย่างนั้นนะ
ไปดูเรือไปดู ไปดูเรือไฟ
เพราะนั้น
นี่
เขาจะ
ไปดูเรือไฟ
เป็นรสชาติของเนื้อตุ๋นอย่างเดียวเลย
อืม
อย่างอื่นปรุงเอง มันจะมีหวานหวานเป็นหวานของเนื้อตุ๋นเนาะ
นี่
อันนี้ก็ ลงประมาณนี้พี่โดโด้
อืม
พี่โด พริกป่นไหม
นะครับ
พริกไหมพริกใส่แล้วนี่
นะ
พอแล้วพริกไทยพริกไทย
มอมา นี่
โอเคทานเลยครับพี่โดโด้ทานเลย
นะ
ทานได้เลยครับคนเก่ง
ไป
เลย คนก่อน
อืม อืม อืมอืมอืม
คือไม่ต้องถามเลยว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะของดีอ่ะ
อืม
สายเนื้อไม่ควรจะพลาดฮะ พรพบ
อืม อืม
เห็นเขามีป้ายเนื้อย่างพรพบนะอยากจะชิมเนี่ยเขาขายตอนไหนนะ
อืมอืม
มานี่ก็ยังไม่เห็นมีเนื้อย่าง ตอนไหนเนาะ โดทานได้เลยครับ
อืม
ไม่ต้องรอพ่อ
อืม
แล้วเขาก็มีแต่เส้นหมี่นะฮะเส้นอื่นไม่มีขายเส้นหมี่อย่างเดียว
อืม อืมอืม ใช่
ทานเลย
อือฮึ อืมโอ้โหปากจวดบอกเป็น ไม่เป็นนะ คำ
อืม ทานเลย มาแล้วเกาเหลาของผมเอ๊ะเห็นมีป้ายเนื้อย่างขายตอนไหนฮะเนื้อย่าง
อ๋อไม่ไม่มีค่ะเนื้อย่างคนย่าง
ไม่มีแล้วไม่มี อ๋อคนย่างไม่อยู่แล้ว <laughs> แจ้งข่าว นี่ฮะเพื่อนๆเกาเหลาเกาเหลา นี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อสามชั้นหรือเปล่าลูกชิ้น
ฟังไป
เอ็นลูกหนึ่ง เนื้อลูกหนึ่ง และนี่ก็เป็นเอ็น เอ็นเนื้อเอ็นเนื้อ
อืมอืมอืม
แล้วก็ มันก็เป็นเนื้อเปื่อยเนื้อสดนะฮะ ผมสั่งรวมเลยเพราะว่าจะได้ให้เพื่อนเห็นทุกอย่าง
เครื่องแค่การกิน
เป็นแบบ ตุ๋นอะเนื้อตุ๋นหอมมากเพื่อนๆ
อืม
กินอย่างเงี้ย ผมจะไม่ปรุงนะเพราะผมจะปรุงอยู่ในนี้จะเอารสชาติอยู่ในนี้ แล้วผมอยากจะ ซด น้ำ
ลาย
เป็นน้ำตุ๋นของเขา
อืม
เริ่มจาก เขาเรียกอะไร ขอบกระด้งหรือเปล่า
อืม อืม
หรืออะไรหรือผ้าคีริ้วไม่ใช่ขอบกระด้งเนาะ
นะ อืมใช่ปะ
อ้างตัวเองก็เป็นสายเนื้อแต่ก็เรียกไม่ค่อยถูก
อืม ใช่ปะ อุ้ย อืม
นี่ฮะ
ใช่ปะ นี่
หนึบ ได้รสชาติของ เนื้อตุ๋นโดยแท้ อันนี้น่าจะเป็นเปื่อยเนาะ
ไก่ก็
เปื่
อืม
อยสามชั้นหรือเปล่า
อืม แต่งเพลงโดโด้พาเที่ยว โยไปแต่
เคี้ยวช้าๆเนาะ
เดี๋ยวช้าช้า คุณ อืม อืม อืม
ให้ได้รสสัมผัสของเนื้อ
นี่ มาแม่
มาลองเอ็น เดี๋ยวผักบัง
รอ เออ อืม
น้ำซุปตาม สุดยอด ลองเนื้อสดกันไหม
ต้องเก็บไหมพ่อ
เขาแบบยังมีสีชมพูชมพูอยู่นะ
อืม เนาะ อืม
รสสัมผัสของเนื้อสด ต้องเคี้ยวหน่อย
ต้องเก็บ
<coughs> ต้องเคี้ยวหน่อยแต่ไม่เหนียว
ต้องเก็บต้องเก็บกรอบ ต้องเก็บ ว้าว จะเก็บ
นี่ครับ เนื้อเปื่อย
โอเค ต้องเก็บไหมพ่อ นั่น นั่น โอ้โหนี่โอ้ นั่น ที่บอก ไม่ เดี๋ยว เก็บ
ลูกชิ้นเนี่ยใช้ของดีแน่นอน
ต้องเก็บไว้พ่อ อืม
เนื้อเปื่อย สุดยอด อยากกินเนื้อตุ๋นอยากกิน
ได้พอแล้ว
เนื้อเปื่อย ให้สะใจเข้าถึงรสชาติของซุปตุ๋นเนื้อเนี่ย พรพบครับ ความหอมความอร่อยเต็มร้อย
ครับตันตัน ตันตันคลีน ค่ะ ค่ะ อืม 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 อืม
อืม อืม
เผ็ด อืม
โดก็มีอึ้งๆไม่ถูกใจเรื่องเส้นนิดนึง เพราะมาเขาก็จะเส้นใหญ่ เด็กออทิสติกนี่จะแบบ เปลี่ยนแปลงยากนะ
อืม
แต่ว่าร้านนี้เขามีแต่เส้นหมี่ไง กีนั่งทำใจอยู่นาน เอาเลย
อืม อืม บีอิง คุณครู เขาพูดอะไรไป
อืม อาจจะเส้นไม่หมดนะ
โอเค เผ็ด โอเค โอเค
ไม่กินก็ไม่เป็นไรลูก อืม นึกว่าจะไม่กิน มาจัดการเส้นตอนท้ายเนี่ย เขาอร่อยจริงละมั้ง กินเนื้อหมดแล้วก็มาจัดการเส้นตอนท้าย
อืม อืม
พอแล้วเก่งมาก
น้ำ อืมอืมอืม
ตรงครั้งตรงครั้ง โอเค เดี๋ยวจะไปกันแล้ว เมื่อ
อืม
เท่าไหร่นะ140ครับ สองจานจุกจุกพิเศษทั้งคู่140โอเค
อืม
ไป มีคนรอคิวเยอะ ก็อิ่มยังโอเคไป
แล้ว น้ำกลับปะงั้น
เนี่ย รอคิว รอจริงรอจังนี่ บรรยากาศในร้านโต๊ะที่เรานั่งก็ปุ๊บก็มีคนนั่งทันที ก็ ไม่บอกไม่ยืนยันว่าอร่อยไม่อร่อย
น่าหาร
ก็อย่างที่เห็นนะฮะใส่หน้ากากเลยครับ
นะ
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวจะไปซื้อขนมเดี๋ยวพ่อมีประชุม
ประชุม
ไปซื้อขนมให้เขาทานกาแฟกัน
ผิด ติดมากไหมที่ละ
โดไปใส่
ใช่ไหม ผิด ผิดมาก
โดครับ โดเร็ว โดใส่หมวกครับ เดี๋ยวพ่อจะได้ใส่มั่ง
เรากินคุณบ้านอีกครับ
ใส่หมวกนะ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลช้าฮะเพื่อนๆจะอย่างนี้หน่อย อ่ะ ปิดใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่นใส่แว่น
เดี๋ยวเราวิ่งเร็วเรา เดี๋ยวลมเข้าตา โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย